สวัสดีค่ะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ต้นผักเสี้ยนเอามาปลูกไว้เขาเกิด แต่ว่ามันอยู่ เอามาปลูกไว้ฝั่งทางนี้จ้ะ มันจะเป็น บ่ค่อยมีคนย่างดอก ตอนนั้นเขามาเบิ่ง บ่เห็นเขาเกิดเนาะ เขาเกิดพี่น้องนี่ เขากำลังเกิดเลยนี่ เห็นไหม คันเขาบ่เอารถมาไถเด้นี่ คันเขามาทำความสะอาดเขาจะไถต้นผักเสี้ยนเฮาเด้นี่ มันสิย้ายไปข้างทางบ่พี่น้อง นี่เขาอุตส่าห์เกิดมา นี่ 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 เอามาปลูก เอามาจากสตอกโฮล์มพู้นเด้พี่น้อง ฝั่งนี้มันบ่ค่อยมีคนย่างผ่านน่ะนะ ก็เลยเอามาปลูก เบิ่งติล่ะพี่น้อง เขาก็เกิดให้เด้นี่ นี่ นี่ เห็นบ่ นี่ เบิ่งซูมมาใกล้ๆ ใส่ล่ะ คือบ่เห็น <laughs> ใส่ล่ะ นี่ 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 ต้นนี่พี่น้อง นี่ต้นนี่ นี่แหละ ต้นนี่แหละ อันนี้ เขาก็พยายามเกิดเด้พี่น้อง นี่เขาก็เกิดให้เฮากินเด้ นี่ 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 เบิ่งถ่ายเบิ่งใกล้ๆ ใส่ล่ะ นี่ นี่จ้า นี่จ้า นี่แหละต้นผักเสี้ยน เกิดขึ้นหลายต้นอยู่ เอามาปลูกไว้ตอนนั้นก็เป็นดอกเนาะ เขาเป็นดอกแล้วเขาก็แพร่พันธุ์ นี่ก็จุ่มหนึ่งพี่น้อง นี่อะจุ่มหนึ่ง โอ้ย ดีใจเด้ บ่ต้องไปไกลเนาะพี่น้อง นี่ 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 เขาเกิดให้เฮาอยู่พี่น้อง นี่จัง นี่เขาเป็นช่อดอกแบบนี้จ้ะนี่ เขาเป็นช่อดอกแบบนี้ เขาก็จะแพร่พันธุ์บัดทีนี้ เขาปลิวไปตามแถวนี่ล่ะ เออ ถ้าเกิดเขาบ่เอารถมาถางเนาะ ปล่อยเขาใหญ่ไปซะก่อน แม่ยายนางก็สิบ่เด็ดเนาะจ้ะ เขาละเกิดอยู่เนาะ เออ แถวนี้น่ะเป็นตาขึ้นดีอยู่พี่น้อง นี่ ธรรมชาติดีเด้ สวยงาม ธรรมชาติมากมาย โอ้ย มาอ่อนซ้อนแต่น้ำ พุ้นน่ะ วิซิปปะ ขึ้นเต็มเลย ดอกขาวๆ น่ะพี่น้อง เต็มเลยนี่ เต็มเลย อยู่ข้างริมน้ำนี่แหละ เพราะว่าส่วนมากผักเสี้ยนเขาอยู่ริมน้ำเนาะ เอามาเหน็บไว้ เดี๋ยวเฮาสิถอนเขามาอยู่ข้างๆ บ่ คันอยู่กลางถนนเกินไป ย้านเดี๋ยวเขารถจักหน่อย มันเป็นทางย่างของคนนะพี่น้อง ทางม้าทางหยังจั่งซี้นะ เขาก็สิมาไถเขาลงไปพี่น้อง เดี๋ยวสิย้ายเขามาอยู่ริมน้ำดอกพี่น้องนี่ ริมแถวๆ นี่ นี่ โอ้ย งามบ่พี่น้อง อากาศดีดี เย็นสบายเลย พุ้นน่ะ ฝั่งพุ้นก็ขาว ธรรมชาติอีหลี อากาศดีมากมายค่ะพี่น้อง สงสัยสิได้มาย้ายแล้ว เดี๋ยวไปหาแนวขุดก่อน หาแนวขุดมา ขุดต้นผักเสี้ยน ขยายพันธุ์เนาะจ้ะ ตอนนั้นเอามาเหน็บไว้หลายต้นอยู่เด้ นี่เขาก็พยายามเกิดจะเกิดให้เฮากินอยู่ เดี๋ยวสิมาย้ายเขาเข้าข้างทางอยู่ แถวนี้ก็ว่ามันเอามาเหน็บไว้อยู่เด้ ย่างมันก่อนเนาะ แม่ยายนางเอามาเหน็บไว้ตอนนั้น หลงหม่อง น่าสิเป็นหม่องนั่นล่ะ คือสิแม่นหม่องเดียวนั่นล่ะ ตอนแรกเข้าใจว่าแถวนี้ มันบ่แม่น เดี๋ยวสิได้ต้องไปหาแนวมาขุดนะพี่น้อง หาแนวมาขุดแล้วก็ไปย้ายเข้าข้างทางเนาะ แล้วเทื่อเขาเอารถมาไถ มันเป็นทางย่างของผู้ใดอยากย่างก็ย่างได้นะพี่น้อง โอ้ย มางามแท้เด้ อากาศดีดี อากาศดีมากมายเลย ธรรมชาติ ดอกไม้ก็ขึ้นแบบตามธรรมชาติพี่น้อง นี่ แม่ยายนางมักแบบนี้แหละ ดีใจอยู่ ได้มาอยู่แบบว่า อยู่บ้านนอกนะแหม อยู่ชนบท เสียงไก่เสียงหยัง เบิ่งติล่ะพี่น้อง ออนซอน ออนซอน เอา ไก่ก็ฮ้อง ไก่ก็ขัน ไก่ก็อากาศดีเขาก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้ก็เป็นข้างทาง ข้างน้ำนะพี่น้อง เป็นคลองน้ำเด้ บรรยากาศดีมากๆ เลย ฝั่งพุ้นก็เป็นบ้านคนจ้ะ เราก็ชมธรรมชาติไปนะคะ ว้า หม่องนี้ก็งาม มาเด้อพี่น้องผู้ใดฮ้อน <laughs> บ้านเฮา บ้านเฮาได้ยินข่าวว่าฮ้อนเนาะ ฮ้อนคักอีหลีบ้านเฮา อยู่นี่พัดอากาศดีจ้ะ อากาศดี อากาศเริ่มดี ไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อน อากาศพอดีพอดี หาชมบรรยากาศอะ ชมบรรยากาศดอกไม้สวยๆ เนาะ ตามธรรมชาติ เด้อ เว้าแล้วก็สิไปหา เอ้า ฮอยหมูดุดตัวนี้พี่น้อง นี่ ฮอยหมูมาหาดุดอาหารเด้นี่ แถวนี้มันธรรมชาติแฮงพี่น้อง บางเทื่อก็เห็นพวกกวางเด้ จักหน่อยค่ำๆ มานี่ พวกกวางเขาก็จะออกมาหากินยอดหญ้ายอดไม้มันกำลังอ่อนนะ กำลังแตก พวกมดตัวใหญ่ๆ น่ะ เขาก็ออกมาพี่น้อง แถวเนี่ย เนี่ย ฮอยหมูดุด ดุดหาแนวกิน แม่นเบิดละเนี่ย โอ้ย มาหาดุดต้นดอกไม้ข่อยพังเบิดนี่ ที่จริงมันสิขึ้นหลายกว่านี้เด้พี่น้อง ต้นดอกไม้น่ะ หมูมาหาดุดอาหาร ที่จริงแถวนี้เต็มขาวเต็มนึงเลยแหละ นี่ฮอยหมู ฮอยหมูมาดุดอาหารพี่น้องนี่เห็นบ่ มาดุดหาแนวกินนะ นี่ อย่าว่าเด้อย่างไปย่างมาไปพ้อหมูป่านี่ มันไล่ตัวพี่น้อง <laughs> เพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นแบบว่าเขาจะหวงลูกเขาเนาะ นี่ ดุดหาอาหาร ต้นดอกไม้กับต้นดอกไม้ธรรมชาติป่า ดอกไม้ป่านั่นน่ะ ลุงบอกว่า ถ้าเกิดไปพ้อหมูป่านั่น อย่าไปใกล้เด้อ เขาหวงลูกเขาเด้ ช่วงนี้เขาก็จะมีลูกน้อยเนาะ แล่นไปไกลๆ เด้อว่าซั่น ที่จริงแถวนี้ปกติปีที่แล้วนะพี่น้องเต็มดอก อันนี้หมูเขามาหาดุดต้นดอกไม้ มันก็เลยบ่ขึ้นบ่ค่อยหลาย ย่างอยู่แถวบ้านนี่จ้ะ ชมธรรมชาติเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ นางบ้านป่าสวีเดน มันเปลี่ยนชื่อน่ะนะ วันหยุดวันอาทิตย์ มื้ออื่นก็เฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง แดงๆ นี่ต้องใส่น้ำสิท่วมบ่นี่ โอ้ นี่ก็เป็นคลองน้ำไหลนะพี่น้อง คลองน้ำไหล แต่ว่าบางเทื่อก็เห็นพวก เขาเอารถนี่เด้ เอารถมาจอดไว้นี่แล้วก็เผาจั่งซี้นะ บางเทื่อเฮาก็บ่กล้ามาผู้เดียวเด้ นี่ก็เป็นคลองน้ำพี่น้อง มีขัวพร้อม ขัวไต่ไป ขัวไต่ข้ามไปนะ แต่บ่ข้ามดอก บ่มีกิจธุระ <laughs> กลับบ้านดีกว่า ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า รักทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ